วันนี้นะคะเราก็มาลงเรือนะคะ River Cruise นะคะ เป็นเรือลำ มือด้วยเจลแอลกอฮอล์
มีถุงมือนะคะ
แลนด์ ของคลองโอ่งอ่างเออศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอสยาม ใช่ตอนนี้ ใช่ที่วัดอรุณเนี่ยไปเลือกสรรบุ๊กนะคะก็มาลงที่สะพานตากสินออกประตูห้าแล้วเดินเดินมาถึงที่ยอดพิมานได้เลย
ประตูห้า ประตูห้านะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
จาก
วันนี้เรามากับเพื่อนเลย ล่องเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยานะคะอาคุยค่ะเชิญค่ะ อันนี้เป็นชั้นดาดฟ้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะนั่ง shuttle boat นะคะ ใครนะคะ อยากได้บรรยากาศดีๆนะคะวิว
เสร็จนะคะแล้วเราไปรับตั๋วเรือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทิตนะคะเรือขึ้นที่ไอคอนสยามนะคะจอดกับลูกค้าคนพิเศษค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ